วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้คอหวยเตรียมเฮหวยงวดหลังวันสงกรานต์ นายกเศรษฐาลงพื้นที่ภาคใต้เกาะสมุย นครศรีธรรมราชแห่ ส่องเลขเครื่องบินและเลขทะเบียนรถ หวังลุ้นถูกหวยรางวัล ใหญ่งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นี้ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรมว.คลังพร้อม คณะทำงานได้เดินทางไปยังท่าอากาศยาน ทหาร 2 กองบิน 6 บน.6 ดอนเมือง กรุงเทพ เพื่อขึ้นเครื่องบินหมายเลขเครื่อง 2113 เดินทางไปยังสนามบินนานาชาติ สุราษฎร์ธานี เพื่อลงพื้นที่ตรวจดูงาน โซนภาคใต้ โดยเริ่มที่ จังหวัด สุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่แรกก่อนเดินทางไป ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อท่านนายกติดตามการทำงานในพื้นที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสร็จสิ้นแล้วใน วันที่ 8 เมษายน 2567 นายกเศรษฐาและคณะได้เดินทางไป ยัง จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยนายกได้แวะ ไปสักการะพระมหาธาตุ บวร มหาวิหารพร้อมทั้ง ยังได้ร่วมห่มผ้า องค์พระบรมธาตุเจดีย์ณ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารและสักการะ ศาลหลักเมืองเพื่อเป็น สิริมงคลก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ต่อ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีนั่งรถตู้โตโยต้า อัล พาร์ทสีดำ หมายเลขทะเบียนกล9นครศรีธรรมราช ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ